Hello all. Highly recommended to come over here and I got what I want.
สวัสดีครับหมอแบงค์จาก Sutthisak Clinic นะครับวันนี้เรามาเจอกับพี่บีนะครับพี่บีมาปรึกษาหมอนะครับเรื่องของการเติมฟิลเลอร์ที่บริเวณปากนะครับวันนี้เราจะมาเติมฟิลเลอร์ Restylane KYSSE นะครับซึ่งเป็นฟิลเลอร์ Restylane ที่ดีที่สุดในการฉีดปากนะครับให้กับพี่บีกันเนาะวันนี้โจทย์ของเราก็คือจะใช้ประมาณหนึ่งซีซีนะครับเพื่อให้ปากดูมีรูปทรงที่สวยงามแล้วก็ดูสวยหวานนะครับไปดูกันว่าหลังทำเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับของพี่บีนะครับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับ Restylane KYSSE นะครับปากฉ่ำวาวนะครับตัว KYSSE นะครับมีคุณสมบัติในเรื่องของการเพิ่มความอิ่มฟูให้กับรูปปากนะครับแล้วก็สามารถจัดทรงได้สวยงามนะครับอีกอันนึงก็คือทำให้สีปากเนี่ยครับดูชมพูระเรื่อมากขึ้นเหมือนไปสักปากทีนี้เนี่ยในส่วนของพี่บีนะครับปากพี่บีมีปัญหาในเรื่องของปากบนนะครับการค่อนข้างบางหมอก็เลยต้องเสริมบริเวณริมฝีปากบนนะครับให้มันดูเปิดขึ้นนะครับจะได้ดูลักษณะของริมฝีปากที่หนาขึ้นอัตราส่วนจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับตัวปากเดิมนะครับแล้วก็เสริมตัว tubercle นะครับของปากทั้งสองข้างนะครับให้มีลักษณะแบบนูนเด่นขึ้นเวลาเราทาลิปสติกอาจจะได้ดูหวานแล้วก็ดูละมุนมากขึ้นนะครับเป็นไงบ้างครับพี่บีชอบไหมครับ
ชอบมากเลยค่ะ ตื่นมาแล้วแบบสวย หลับตาไปแป๊บเดียวเองตื่นมาปากเป็นดิวอริสรา
ได้ครับแล้วก็เนื่องจากทางที่
ขอบคุณมาก
Sutthisak Clinic ครับเราจะมีเทคนิคในเรื่องของการใช้ vein scan ที่แรกของภูเก็ตนะครับทำให้โอกาสที่จะมีการช้ำเนี่ยน้อยกว่าการฉีดโดยที่ไม่ได้ดูลักษณะของเส้นเลือดนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเข้ามาปรึกษาเรื่องของฟิลเลอร์ปากได้ที่ Sutthisak Clinic นะครับเรื่องที่ใช่ยังไงก็สวยที่ Sutthisak Clinic ครับ
ชอบมากเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
Hello all. Highly recommended to come over here and I got what I want.